สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการเมืองไทยกันนะคะ มีข่าวใหญ่เลยคือการประกาศแผนยุบสภา แล้วก็เอ่อกำหนดเลือกตั้งใหม่โดยนายกอนุทินชาญวีรกูลค่ะ
ครับ เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามากจริง
ใช่ค่ะ สร้างแรงกระเพื่อมเยอะเลย วันนี้เราเลยจะมาดูกันจากบทความที่เรามีอนุทินประกาศยุบสภาและเลือกตั้งใหม่นะคะ ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นยังไง
ๆ ครับผม
เป้าหมายเราก็คือจะมาทำความเข้าใจเหตุผล ผลกระทบ แล้วก็เอ่อมุมมองจากฝ่ายต่างๆ กันค่ะ โอเค เรามาลงรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยนะคะ
ครับผม คือการประกาศครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะฮะ โดยเฉพาะถ้าดูว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันเอ่อเพิ่งบริหารมาไม่นานเท่าไหร่ การส่งสัญญาณล่วงหน้าเกือบปีแบบนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องปกติ
นั่นสิคะ ต้องมีอะไรแน่
ครับ แน่นอนว่าต้องมีนัยยะทางการเมืองซ่อนอยู่
ๆ งั้นเราเริ่มจากข้อมูลที่ประกาศออกมาก่อนเลยนะคะ ตามแหล่งข่าวที่เรามีคือท่านนายกอนุทิน แถลงจะว่าจะเสนอพรตยุบสภา
ครับ ภายในสิ้นเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบหก
ใช่ค่ะ แล้วก็คาดว่าจะเลือกตั้งทั่วไปมีนาคมถึงเมษายนปีเดียวกัน
ครับ แล้วเหตุผลทางการที่ท่านให้ไว้ตามบทความก็คือเออความมุ่งมั่นที่จะสร้างเสถียรภาพการเมืองระยะยาว
อ๋อ เสถียรภาพระยะยาว
ใช่ครับ ท่านมองว่าคืนอำนาจให้ประชาชนตัดสินใจเลือกผู้แทนอีกครั้งเนี่ย คือทางที่ดีที่สุด เป็นการวางรากฐานอนาคต
อืม ก็นับว่าเป็นการตอกย้ำหลักประชาธิปไตยนะคะ
ครับผม
แต่เหตุผลเรื่องเสถียรภาพระยะยาวเนี่ยก็น่าสนใจนะคะ แต่ถ้ามองลึกลงไปอีกนิดนึงล่ะคะ ในบริบทอื่น ๆ ที่อาจจะไม่ได้ประกาศออกมาตรงๆ แหล่งข้อมูลเราชี้ให้เห็นอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นไหมคะ ว่าทำไมต้องเป็นจังหวะนี้
เอ่อในบทความก็มีข้อมูลส่วนนี้น่าสนใจครับ คือมันชี้ว่าแม้จะไม่มีวิกฤตแรงๆ แต่รัฐบาลก็เจอแรงกดดันสะสมอยู่เหมือนกัน
แรงกดดันเรื่องอะไรบ้างคะ
แหล่งข่าวระบุถึงความกังวลเรื่องเศรษฐกิจที่แบบว่าเอ่อถึงจะฟื้นแต่ก็ยังไม่ตามเป้า มีเสียงบ่นเรื่องค่าครองชีพ ความท้าทายเรื่องกระจายผลประโยชน์
อ๋อ ค่ะ
นอกจากนั้นบทความยังพูดถึงเอ่อเหมือนกับรอยร้าวหรือความเห็นที่ไม่ตรงกันในพรรคร่วมรัฐบาลเองบ้าง ในบางนโยบายนะครับ
อือหือ
คือแม้จะยังไม่แตกหัก แต่ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เอ่อการบริหารงานข้างหน้ามันไม่ราบรื่นนัก
อ๋อ แสดงว่าอาจจะมีทั้งเรื่องเศรษฐกิจจากภายนอก แล้วก็เรื่องภายในพรรคร่วมรัฐบาลเองที่ทำให้นายก อาจจะมองว่าชิงยุบสภาก่อนดีกว่า ก่อนปัญหาจะลามใช่ไหมคะ
มีความเป็นไปได้สูงครับ บทความวิเคราะห์ว่าการเลือกตั้งใหม่เลยถูกมองในเชิงยุทธศาสตร์ ว่าเป็นเครื่องมือรีเซ็ตสถานการณ์
รีเซ็ตเลย
ครับ สร้างความชอบธรรมใหม่ แล้วก็อาจจะใช้โอกาสนี้ปรับโครงสร้างอำนาจในพรรคร่วม หรือดึงพรรคอื่นมาเสริมถ้าผลเลือกตั้งมันเอื้อ
ค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจคือการเลือกประกาศล่วงหน้านานขนาดนี้ มันสะท้อนความพยายามจะควบคุมไทม์ไลน์การเมืองชัดเจนเลย
ควบคุมไทม์ไลน์
ครับ เป็นการส่งซิกให้ทุกฝ่ายเตรียมตัว แต่ก็เป็นการกำหนดกรอบเวลาที่รัฐบาลเชื่อว่าตัวเองจะได้เปรียบที่สุด
ประเด็นควบคุมไทม์ไลน์นี่น่าคิดจริง ๆ ค่ะ แล้วผลกระทบแบบรูปธรรมล่ะคะ จะกระทบใครยังไงบ้าง นอกจากเรื่องที่สภาอายุสั้นลง
ผลกระทบแรกสุดเลยก็คือ กลไกการเมืองทั้งหมด จะเข้าโหมดเตรียมเลือกตั้งทันทีครับ
ค่ะ เตรียมตัวกันเลย
บทความบอกว่าพรรคการเมืองทุกพรรคทั้งรัฐบาลฝ่ายค้าน ต้องเริ่มวางแผน เตรียมคน เตรียมทุนกันเข้มข้นตั้งแต่ตอนนี้
บรรยากาศคงคึกคัก แต่ก็อาจจะตึงเครียดขึ้นนะคะ
ใช่ครับ อีกด้านที่สำคัญมากคือกกตครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งที่บทความเน้นเลยว่า จะมีภาระหนักมาก ในการเตรียมเลือกตั้งให้ทันตามกรอบมีนาเมษาหกเก้า
โอ้โห ต้องทำอะไรเยอะเลยนะคะ
เยอะครับ ทั้งแบ่งเขต รับรองผู้สมัคร พิมพ์บัตร จัดการเลือกตั้งให้โปร่งใส ยุติธรรม อาจจะมีกฎหมายใหม่ๆอีก ต้องแข่งกับเวลาพอสมควร
ดูเหมือนทุกส่วนต้องปรับตัวกันยกใหญ่เลยนะคะ แล้วมุมมองนักวิเคราะห์หรือผู้เชี่ยวชาญในบทความ เขามองภาพใหญ่การเลือกตั้งครั้งนี้ยังไงคะ มีนัยยะพิเศษไหม
บทความรวบรวมความเห็นนักวิเคราะห์หลายคนนะครับ ส่วนใหญ่จะมองตรงกันว่าการเลือกตั้งต้นปี หกเก้า เนี่ย ไม่ใช่แค่เลือกตั้งทั่วไปธรรมดา
อือฮึ
แต่มันสำคัญระดับที่อาจจะเปลี่ยนดุลอำนาจการเมืองไทยได้เลย
เปลี่ยนดุลอำนาจเลยเหรอคะ
ครับ มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดการเปลี่ยนขั้วรัฐบาล หรืออย่างน้อยก็ปรับสมดุลอำนาจในขั้วเดิม ซึ่งจะกระทบโดยตรงต่อนโยบายหลักของประเทศในระยะต่อไป
โห เปลี่ยนดุลอำนาจ ฟังดูเรื่องใหญ่นะคะ หมายความว่าผลเลือกตั้งครั้งนี้ อาจจะกำหนดทิศทางประเทศไปอีกหลายปีเลย
ถ้าเราเชื่อมโยงกับภาพรวมใช่ครับ บทความชี้ว่ามันเป็นแบบนั้นจริง ๆ
ค่ะ
ผลลัพธ์มันไม่ใช่แค่ใครตั้งรัฐบาล แต่แนวทางนโยบายที่รัฐบาลใหม่จะทำทั้งเศรษฐกิจ ลงทุน สังคม หรือแม้แต่เรื่องต่างประเทศ อาจจะเปลี่ยนไปเลย ขึ้นอยู่กับว่าใครหรือกลุ่มไหนได้ขึ้นมานำ
ค่ะ
นักวิเคราะห์บางคนในบทความถึงก็บอกว่า นี่อาจเป็นจุดตัดสำคัญกำหนดอนาคตประเทศไทยในทศวรรษหน้าเลยก็ได้
น่าคิดตามมากค่ะ ทีนี้ลองมาฟังเสียงจากกลุ่มต่างๆ ที่มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงบ้าง บทความรวบรวมความเห็นไว้อย่างไรบ้างคะ เริ่มจากฝ่ายหนุนรัฐบาลก่อน
ครับ ในส่วนของผู้สนับสนุนรัฐบาล บทความบอกว่าเขามองว่านี่เป็นการเดินเกมรุกที่ฉลาด
เกมรุก
ครับ แสดงความมั่นใจของนายกและพรรคร่วม ตีความว่าการพยายามใช้ประโยชน์จากผลงาน หรือนโยบายที่เริ่มเห็นผลมาสร้างความได้เปรียบเลือกตั้ง
อ๋อ ชิงจังหวะที่ฝ่ายค้านอาจจะยังไม่พร้อมเต็มที่
ประมาณนั้นครับ
ฟังดูเป็นการมองมุมสร้างความได้เปรียบทางการเมืองนะคะ แล้วฝั่งฝ่ายค้านล่ะคะ เขามีปฏิกิริยายังไง
ฝ่ายค้านตามที่บทความรายงานก็มีท่าทีตั้งคำถาม เรียกร้องความชัดเจน
ค่ะ
เขาเน้นว่ากระบวนการยุบสภา เลือกตั้ง ต้องโปร่งใส เป็นธรรมตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
อืม ตั้งข้อสังเกต
ครับ มีการตั้งข้อสังเกตว่า การประกาศล่วงหน้า อาจเป็นแค่ยุทธวิธีสืบทอดอำนาจ หรือเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหา พร้อมกับเรียกร้องให้กกตเป็นกลางจัดการเลือกตั้งให้สะท้อนเจตนารมณ์ประชาชนจริง
ก็เป็นการแสดงความกังวลเรื่องความเป็นธรรมกับเจตนาเบื้องหลังนะคะ แล้วถ้ามองไปที่ภาคส่วนอื่น อย่างนักลงทุน ภาคธุรกิจล่ะคะ เขามองเรื่องนี้ยังไง เพราะการเมืองกับเศรษฐกิจมันไปด้วยกันตลอด
ๆ ถูกต้องครับ บทความได้สัมภาษณ์ความเห็นจากภาคธุรกิจ นักลงทุน สะท้อนมุมมองสองด้านที่น่าสนใจนะ
ค่ะ ยังไงคะ
ด้านหนึ่งก็กังวลอยู่บ้าง เรื่องความไม่แน่นอนระยะสั้น ช่วงก่อน ระหว่างเลือกตั้ง อาจจะกระทบการลงทุน หรือทำให้นโยบายเศรษฐกิจบางอย่างชะงักไปชั่วคราว
อือหือ
แต่อีกด้านหนึ่งก็หวังว่าถ้าเลือกตั้งราบรื่นนำไปสู่รัฐบาลที่มีเสถียรภาพ ทิศทางนโยบายชัดเจน ก็จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้เศรษฐกิจไทยระยะยาวได้
อ๋อค่ะ
บทความอ้างนักวิเคราะห์เศรษฐกิจที่มองว่า ตลาดทุนอาจจะตอบรับบวก ถ้าเห็นสัญญาณว่าเลือกตั้งจะนำไปสู่รัฐบาลที่แข็งแกร่ง ผลักดันนโยบายต่อเนื่องได้
แสดงว่าภาคธุรกิจมองทั้งเสี่ยงระยะสั้นแล้วก็หวังระยะยาว ซึ่งก็สมเหตุสมผลนะคะ
ครับ ปฏิกิริยาที่ต่างกันเหล่านี้ มันสะท้อนมุมมองผลประโยชน์ที่หลากหลายของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่ละกลุ่มชัดเจนเลย
ค่ะ
ฝ่ายการเมืองก็เน้นแข่งอำนาจ คะแนนนิยม ภาคธุรกิจก็เน้นเสถียรภาพ คาดการณ์นโยบายได้ ส่วนประชาชนทั่วไปก็อาจจะมองเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ ทิศทางประเทศ ซึ่งก็เป็นภาพสะท้อนปกติของสังคมประชาธิปไตย เวลาจะมีการเปลี่ยนแปลงการเมืองครั้งสำคัญ
ทีนี้ถ้าเรามองลึกไปอีกขั้น ด้วยบทวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ในแหล่งข้อมูลเราล่ะคะ เขามองการตัดสินใจของนายกครั้งนี้ว่ามีนัยยะเชิงกลยุทธ์ยังไงบ้าง มันแค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือวางแผนยาวคะ
บทความนำเสนอบทวิเคราะห์ที่มองว่านี่เป็นการวางหมากกลการเมืองที่คิดมาอย่างดี ไม่ใช่แค่ตัดสินใจปุบปับ
หมากกลเลย
ครับ มีการใช้คำว่าตัดไฟแต่ต้นลม
อ๋อ
คือพยายามป้องกันไม่ให้ปัญหาความขัดแย้ง หรือความไม่มั่นคงที่อาจจะก่อตัวในอนาคต ไม่ว่าจะจากเศรษฐกิจ หรือรอยร้าวในพรรคร่วมมันบานปลายจนคุมไม่ได้
ค่ะ
การประกาศแผนล่วงหน้าก็เลยเป็นการปูทาง สร้างความพร้อม แล้วก็กำหนดสนามแข่งที่รัฐบาลเชื่อว่าจะได้เปรียบ
กำหนดสนามแข่ง
ครับ เพื่อนำไปสู่เป้าหมายคือเสถียรภาพที่ยั่งยืนกว่าเดิมหลังเลือกตั้ง ตรงนี้แหละค่ะที่มันน่าสนใจจริง ๆ เพราะมันไม่ใช่แค่เทคนิค แต่เป็นเรื่อง timing กับ positioning การเมืองล้วนๆ
การวางหมากเพื่อกำหนดสนามแข่งและจังหวะเวลา น่าสนใจมากค่ะ แล้วเรื่องจังหวะเวลาที่เจาะจงไปช่วงมีนาเมษาหกเก้าล่ะคะ บทความมีคำอธิบายเพิ่มไหมว่าทำไมต้องเป็นช่วงนั้น มีปัจจัยอะไรที่ทำให้เวลานั้นเหมาะในมุมกลยุทธ์คะ
มีการวิเคราะห์ที่น่าสนใจในบทความครับ นักวิเคราะห์บางส่วนเชื่อมโยงจังหวะเวลานี้กับวัฏจักรเศรษฐกิจ แล้วก็การดำเนินนโยบายของรัฐบาลเอง
อ๋อ เศรษฐกิจด้วยเหรอคะ
ครับ มีการคาดการณ์ว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือโครงการลงทุนใหญ่ ๆ ที่รัฐบาลอาจจะผลักดันเต็มที่ในปี หกสิบแปด เนี่ย
ค่ะ
ผลบวกไม่ว่าจะเป็นตัวเลข จี ดี พี จ้างงาน ความเชื่อมั่นผู้บริโภค น่าจะเริ่มเห็นชัด หรือกำลังพีคพอดีช่วงต้นปี หกสิบเก้า
โอ้โห
ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นปัจจัยหนุนสำคัญมาก ๆ ในการหาเสียงของพรรครัฐบาลเดิม เป็นการเลือกจังหวะที่ข้อมูลเศรษฐกิจน่าจะเป็นใจที่สุด
โอ้โห นี่คือมองข้ามช็อตไปถึงผลนโยบายปีหน้าเลย แสดงว่ามีการคำนวณปัจจัยเศรษฐกิจเข้ามาเกี่ยวกับการตัดสินใจทางการเมืองครั้งนี้เยอะมาก
ถูกต้องครับ บทความชี้ว่าเป็นการตัดสินใจที่พิจารณารอบด้านทั้งการเมืองเศรษฐกิจ
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตาม การวิเคราะห์ในบทความก็ไม่ได้มองด้านเดียวนะครับ ยังมีการตั้งข้อสังเกตถึงปัจจัยท้าทายสำคัญด้วย
มีอะไรบ้างคะ
ประการแรกคือ แม้จะประกาศล่วงหน้า แต่ระหว่างนี้จนถึงวันยุบสภาจริง รัฐบาลจะรักษาความเชื่อมั่นประชาชน แล้วก็ควบคุมสถานการณ์การเมืองไม่ให้วุ่นวายได้ไหม
อือหือ ช่วงแรกก็เปราะบางนะคะ
ใช่ครับ เปราะบางทางการเมืองมาก ประการที่ สอง และสำคัญที่สุดคือ ผลเลือกตั้งที่ออกมา จะนำไปสู่การตั้งรัฐบาลที่เสถียรภาพ และประสิทธิภาพบริหารประเทศได้จริงอย่างที่หวังหรือเปล่า
ค่ะ นี่คือคำถามใหญ่
ครับคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีคำตอบ เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาว่าเอ่อแม้การยุบสภาเลือกตั้งใหม่ จะเป็นกระบวนการประชาธิปไตยที่ถูกต้อง แต่ลำพังแค่การเลือกตั้ง จะแก้ปัญหาความไร้เสถียรภาพทางการเมือง ที่อาจจะมีรากมาจากปัจจัยเชิงโครงสร้างที่ลึกกว่านั้น ได้จริงหรอ
เช่นอะไรบ้างคะปัจจัยเชิงโครงสร้าง
ก็เช่น ความขัดแย้งอุดมการณ์ความเหลื่อมล้ำเศรษฐกิจ หรือปัญหาในกระบวนการยุติธรรมอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อค่ะ
บทความทิ้งท้ายด้วยมุมมองว่า ความท้าทายจริง ๆ อาจไม่ได้อยู่ที่จัดเลือกตั้งให้เสร็จ แต่อยู่ที่ว่าผลลัพธ์มันจะนำไปสู่การเมืองที่สร้างสรรค์ การบริหารที่ตอบโจทย์ใหญ่ ๆ ของสังคม และลดความขัดแย้งระยะยาวได้ยังไง ซึ่งมันซับซ้อนกว่าแค่เปลี่ยนตัวคนมีอำนาจ
เป็นประเด็นที่ชวนคิดต่อมากค่ะ สรุปแล้วจากข้อมูลที่เราดูกันมาทั้งหมดนี้ ก็หมายความว่าประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอีกครั้งแน่ๆ
ครับผม
ด้วยแผนยุบสภาที่คาดว่าจะเกิดในสิ้นมกราคม หกสิบเก้า แล้วก็เลือกตั้งมีนาถึงเมษาปีเดียวกัน โดยมีเป้าหมายที่รัฐบาลประกาศคือ สร้างเสถียรภาพระยะยาวผ่านการตัดสินใจของประชาชน
ใช่ครับ และคำถามสำคัญที่อยากจะฝากไว้ให้ผู้ฟังได้ลองคิดต่อก็คือ การเลือกตั้งที่ถูกจัดให้เกิดเร็วกว่ากำหนดตามแผนนี้ จะสามารถนำมาซึ่งเสถียรภาพทางการเมืองระยะยาวที่แท้จริงอย่างที่รัฐบาลตั้งเป้าไว้ได้ไหม
อืม นั่นสิคะ
หรือเป็นแค่การซื้อเวลาหรือปรับสมการอำนาจชั่วคราว ขณะที่ยังมีปัจจัยโครงสร้างอื่น ๆ ทั้งการเมือง เศรษฐกิจสังคม ที่ยังเป็นอุปสรรคต่อเสถียรภาพที่ยั่งยืนอยู่
ค่ะ
และในฐานะพลเมืองผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เราควรจะพิจารณาข้อมูล ประเมินนโยบาย จับตามองปรากฏการณ์การเมืองที่จะเกิดขึ้นนี้ ด้วยมุมมองแบบไหน เพื่อให้การตัดสินใจครั้งสำคัญที่จะมาถึงนำไปสู่อนาคตทางการเมืองที่เราคาดหวังได้อย่างแท้จริงครับ